อันนี้ที่ไหนครับ
อ๋อสถานที่นี่ก็เจ้าบัดเดี๋ยวนี้เฮามายืนอยู่ที่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เจ้าหรือว่าน้ำบ่อยาวังจำป่าเฮี้ยเจ้า
แฮมกำ
<laughs> วังจำป่าเฮี้ยแต่เป็นฮอนกฮูกนะทุกคน
เป็นจะได้ว่าต้องมีต่อท้ายตัวเนี่ย
<laughs> นี่เจ้านี่จะมีประวัติตรงนี้เลย
กราฟประวัติมีตรงไหน
เจ้านี่เจ้าเข้ามาปุ๊บหันเลยนี่วังจำป่าเฮี้ยแต่นะทุกคน
อ๋อ
<laughs> นี่เจ้า
นี่นะ
เจ้า
ขอลองไปอ่านให้ฟังพอเหรอ
ลองอ่านย่อๆเนาะ
ครับ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีตั้งแต่อดีตรุ่นปู่ย่าตายายนะเจ้าเพื่อจะเอาไว้ดื่มกินในการเดินทางเข้าหาของป่า เป็นเวลาถึง34 ปีเลยนะแล้วก็เปิ้ลบอกว่าน้ำที่ออกจากซอกหินนี้เป็นน้ำจากแร่ธรรมชาติอย่างดีเป็นน้ำที่กลั่นออกมาจากรากไม้สมุนไพรนานาชนิดบนยอดภูเขาเป็นน้ำที่สะอาดเอาบรรจุใส่ขวดไปอย่างเช่นแม่พลอยขับรถจากบ้านปะแงะนะเจ้าขึ้นมาที่นี่บ้านปะตึงเพื่อมาเอาน้ำยา
Okay.
เนี่ยไปกินที่บ้านแม่นก็
แม่นเจ้า
รีวิว
เป็นน้ำที่ใสสะอาดมากเดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปพอนะเจ้า
อ่า
ว่าสะอาดหมอกใด
กินได้
กินได้เจ้า
กินได้เจ้า
รักษาโรคได้ตัว
เจ้า
ขึ้นจื่อ
ขึ้นจื่อเลยเจ้า
อ๋อ
นี่เปิ้ลบอกว่าเจอหัวกะโหลกคนโบราณตัวนะอันนี้ต้องเข้ามาพอใกล้ๆทุกคนอันก็ลองเข้าไป search ใน Google ได้นะเจ้าว่าภาพนี้ถ้าจะเมินละ
อันนี้เหมือนแล้วเนาะ
กับ ป่าไหลทอง
ปลา
เจ้า
อันนี้คือปลาไหลทองอีกอะ
แม่นเจ้ามีป่าไหลทองมาจากรูข้างบ่อน้ำ
อ๋อ อ๋ออันนี้เปิ่นถ่ายไว้เมื่อก่อนแล้วเนาะ
เจ้า เป็นไปตามนิมิตฝันของผู้คนที่มาเล่าขานให้ฟังตัวทุกคนอันนี้เป็นเรื่องแบบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจ้าที่เปิ้นบอกเนาะเอาแล้วแต่คนมีจิตศรัทธานะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะเป็นแบบถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยสวย
ครับ
ตั้งบนนะเจ้าเป็นสถานที่ที่อีกหนึ่งจุดก็คือจุดชมวิวชมดาวอะเจ้าคนเปิ้นชอบมาอย่างก็ขึ้นไปตั้งบนเพื่อไปดูดาวซึ่งจะหันได้
งามเจ้า
อ๋อจุดบนนี่นะ
ชัดเจ้า เจ้า
เป็นจุดชมดาว
เจ้านี่ตั้งบนนั่นเลยหันก็
โรแมนติกขนาดเลยเนาะ
แม่นเจ้า
จะอี้ต้องมาเนาะ
เจ้าต้องมาแรง
แรง
อันนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนนะเจ้านี่
อันนี้ก็แห่งสถานที่หนึ่งนะเจ้าก่อนที่จะไปดูน้ำบ่อยาก็คือ ก็ต้องมาไหว้
นี่ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนทอง
แม่ตะเคียน ซึ่งก็คนที่มาที่นี่ก็ส่วนมากเปิ้นก็จะมีโชคมีลาภในการเสี่ยง แล้วก็เปิ้นก็จะมีการมาแก้บนนะเจ้าก็จะนำผ้าไทย เครื่องหอมกำไลอะไรอย่างก็เปิ้นก็จะเอามา ถวายแก้บน
อ๋อนี่เป็นที่เปิ่นมาแก้บนไว้
เจ้า เจ้าเจ้าอันนี้แม่นหมดเลยเจ้า
มีชุด
ชุด
ไทย
ไทยมี
พ่อแม่ตะเคียนเปิ่นชอบ
เจ้าชอบ ของสวยๆงามๆเจ้า
อ๋อ
จะมีพวกแป้งโต๊ะเครื่องแป้งมีเครื่องหอม
ส่วนมากจะเป็นสบายเนาะเสื้อผ้าของตกแต่ง
เจ้า
งามเลยเนาะชุด
งามงาม
เจ้า
งามเนาะ
เจ้างาม
ชุดงามเจ้า
งามงาม
โอ้ผีเสื้อ
โอ้ผีเสื้อจับเลย เปิงอะเปิงอะเปิงอะเปิง
ลายงามนะ
โอ
ผีเสื้อ
้
ผีเสื้อก็หรือว่าแมงอย่างนี้
โอ้ผีเสื้อผีเสื้อ
มาใจผีเสื้อ
จับ <laughs>
ผีเสื้อเจ้า ซึ่งคนที่ดูแล สถานที่นี่ก็คือ
หวัดดีเจ้า
เจ้า
<laughs> ไหนพา
ป้อทอนนี่ก็เจ้าป้อทอนว่าป้อพรก็
ป้าทอน ป้าทอน
ป้อทอนนะเจ้าเนาะ
พรก็ได้พรก็ได้
เอาป้อทอนนะเนาะ
เจ้า
พอทอนนี่เนาะแล้วก็พอพรนี่มันเป็น จื่อแต้
เจ้า
อ๋อจือแต่
ๆนี่จื่อเล่นเนาะ
อันนี้ป่อเป็นคนดูแลสถานที่นี้
เจ้า
ใช่
ก็มาเมินแล้วเนาะปอเนาะ
โอ้ได้4-5 ปีแล้ว
เจ้าตั้งแต่ฮู้ว่า
ป้าพอจะเล่าได้ก็
ตั้งแต่ใหม่ๆอ่ะ
เจ้า
โอ้
ก็ยังมาเจออยู่
อืมพ่อเป็นคนดูแลที่นี่อะครับ
นี่ละ
อ๋อ
อันนี้เจ้าน้องลูกสาวกำนันบ้านปะแงะเจ้าอันนี้ก็แม่
อ่า
ตำบลออนใต้เจ้า
กำนันเจ้าออนใต้เจ้า
อันก็
เจ้าอันนี้ก็จะเป็นเพจ สองปันปลาแอลเจ้ามาแอลในชุมชนออนใต้บ้านเฮาก็มีของดีอย่างตะกี้ไปว่าเจียงแสนมาเจ้าแล้วก็เลยว่าเออลวดขึ้นมาดูน้ำบ่อยาดีกว่าเจ้าพอจะเล่าความเป็นมาที่นี่ให้ฟังได้ก็เจ้า
โอ้ก่อนเปิ้นสร้างอ่างเนี่ยเนาะ
เจ้า
สมัยอัน เนี่ย อันพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ2-3 ปีที่แล้ว
โธ่
โอ้ยเมินแล้วกะ
ใจใด
เมื่อสาวป่ายละอันพศอ่ะ
ค่ะ
ตอนพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ 9
รัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จมามันก็เจ้า
เออแม่น มาสาม คนเนาะ เปิ้นไปเปิ้นลุกเปิ้นมา กราบไหว้ หลวงปู่ล่าอ่ะ
เจ้าหลวงปู่ตาทิพย์
งั้นนะ หลวงปู่ล่า มาได้กี่เตื่อว่าเก้าเตื่อกันนะ
โอ้
อันนั้นแล้วก็ แล้วเปิ้นว่าอันนั้นนะ พอกำนันเขียวนั่นนะ เปิ้นขอว่า ใครสร้างอ่าง
เจ้า
เพราะว่าน้ำไปท่วมทั้งหลุมก่อนนะ
เจ้าเจ้า
มันก็ก่อนนะ
แม่นก่อนแม่แดง
ทั้งบ้านน้อยบ้านอ่อนป่าไผ่เยอะ
เพราะ
เจ้า
มันลิงลงไปเนาะน้ำ
ลงไปพุ่นหมด
เจ้า ก็เลยขอสร้างตรงนี้อ่าง
แล้วก็เพิ่นมา ขอบนน่ะ แล้วก็ได้ทำย่งอ่ะ แล้วเพิ่นมาทำนั่ง
เจ้า
โอ้ทำเลยเฮีย
อนุญาตเลย
อนุญาตเลย เพิ่นมาบนน่ะนะใครบ่รู้จักโลก ใครก็บ่รู้จัก มีคนนั้นคนว่าคนเฒ่าอ่ะ หาบหนอมา เอามาปั่นเพื่อนวะ
กา
ก็ถามว่า เพิ่นเอาก็เอาค่ะ พระเจ้าอยู่หัวอย่าฮะ
อ๋อเปิ้นบ่ฮู้เนาะ
เปิ้นบ่ฮู้ว่าเจ้า
ไม่ฮู้จะได้เนาะ
อันนี้คือเป็นประวัติที่มาของการที่เริ่มต้นการสร้างอ่าง
แม่น
อันนี้บ้านเฮานี่จะฮ้องอ่างหยังปอ
อ่างแม่ไผ่แหน
อ่างแม่ผาแหนนี่เนาะ
เอาแม่ผแหม
เจ้า
ง่ายๆ
อ๋อที่นี่เป็นห้องแม่แผแหน
เจ้าอ่างแม่ผาแหน
แม่ไผ่แหนเนอะ
ครับและที่นี่ก็คือน้ำบ่อยา
น้ำ
ไหนไม่
น้ำบ่อยา
บ่อยา
เขียนบ้านป้าตึงนะ
อ๋อ
วังจำป่าเฮียเนี่ย
ครับ
จำปาเฮีย
ไม่เฮียนี่บอกบ่ฮู้ยักเนาะอ้ายก็บ่ฮู้ยักเนาะ
ผมรู้จักครับมะเฮีย
ฮู้จักนะมันเป็นดงไม้เฮียหรอก
อ๋อที่ว่าเฮียเนี่ยคือมะเฮียแน่เนาะ
ไม่เฮียนะ
เฮีย
อ๋อไม้
มะเฮียแน่เนาะ
ก่อนมันออก
เจ้า
เฮีย
หมู่เนี่ย แล้วเพิ่นมาสร้างอ่างเพิ่นถูหมดเพราะว่าบ่ไว้สัก4-5ต้นวะ
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็น
เนาะ
ดงไม้เฮียเนาะ
เนี่ยนะ
อ๋อ
น้ำบ่อนี่ก็ กินแต่ก้อนมากี่คนหัวเนาะดึกดำบรรพ์
ครับ
อันป่อเฮาเตียวไปแอวด้วยกันปะที่น้ำบ่อปะ
ป้าปอ
ขึ้นลง
ป้อ
ปะ
ป้อป้าผมไปพอกำ
เจ้า
ไป
ป้าไปน้องพลอยกับแม่กำนันป้าไปพอกำ
ก็เดี๋ยวก็บอกตื่นนะ
เจ้าเป็นหยังก้อยๆเตียว
มันละหมอกละ
<laughs>
พ่อยัง 25อยู่กะ
เตียว กำลังหนุ่มๆ
76
โอ้ 76อยู่นะครับ
เจ้า
ไปบนละ
25 3รอบ
เนาะ
อีกะบ่ได้กำมัน
อืม
อย่างก็ไม่
มาเจ้าอ่ะ
ไม่เท้ายังเดินได้
เต้าอ่ะ
มี
อยู่กะ
ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่เจ้า
แม่น
อืม
นี่มันก็เป็นป่าไม้เฮียอย่างว่าเราเปิดมาถู มันนี่นะ
ครับ
ถู
ขอเลขเด็ดมันก็ปอ เนี่ยตอนเนี้ย
นี่ขอเด็ดเนอะ
อันนี้ของเด็กๆเนาะ
อันนี้ขอเลขเด็ด <laughs> เจ้า
ขอได้มันก็
อ่า ตัวน้ำบ่อจะอยู่ตรงนี้กะครับ
นี่ใน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ ไม่ได้มาจัดเมินก็พัฒนาขึ้นเยอะ
สุภาพสตรีมีรอบเดือนห้ามตักน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เข้าได้ เข้ามาได้ไหมเนาะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับพ่อ
เจ้าเข้าไปเลยเจ้า โอ้อันนี้มันควรถูกกันนี่
คุณถูก นี่พระสิบนี่พอดีฮะ คนที่คุณมาเอาหน้ามาอย่าง
ครับ
คน
อ๋อนี่เลยนี่เลยเจ้า นี่เราปอนเนาะไอตีเป็น
อันนี้เป็นสร้างใหม่เนาะ
อ๋ออันนี้สร้างใหม่เขาแล้วยังบ่มีอย่างอี้แต่เนาะปอเนาะ
มีเจ้า
จะมีการ น้ำบ่อ
น้ำมันมาทางนี้เนอะ
ไหลมาจากตรงทางนี้กะเจ้า
มัน มาทางนี้นะ
อ๋อมาตรงนี้อันนี้ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์มันก็
เปิ้นถมหมดแล้วเนี่ยก่อนมันเลิก ท่วมหัวนี่
นี่เอกลักษณ์คือปลาไหลทองมันก็เจ้า
อันนี้คือ
แม่น
ที่เจอมามันก็
แม่น แม่น
มีแต่มันก็เจ้าเคยหันกัน
แม่นอะ
มีแต่
มันก็
มี
ก็เจ้า
ก่อนมีในนี่กะ
แต่ก่อนมีปลาไหลทองในนี่กะ
อยู่ในบ่อนี่เลยกะเจ้า
ก่อนมีในอะ
แต่บัดเดี๋ยวนี้บ่อยู่แล้วกะ
คนมันมากันนักอะ
เปิ้นอ๋อเปิ้นเลยลบกะ
เนาะ คนมานัก
แต่ก่อนมีปลาไหลทองอยู่ในนี่นะเจ้าทุกคน
ตอนนี้เพิ่นก็เลยปั้นไว้นี่เนาะป่ะเนาะ
แม่นะก่อนมันเลิกนะลุมไปก่อนแต่อี
อ๋อเมื่อก่อนนี่นะ
แล้วก็ เพิ่นอย่างนั้นเพิ่นว่าเอาลิ้นไม่ช้างน่ะ พา
ครับ
มาทุกนี่จอกจอกไอ้กะ
อ๋อใจลิ้นไม่สาง
แล้วก็คนขึ้นลงขึ้นลงเหรอ
ลึกก่อน ข้างในอ่ะ
ครับ
เอาน้ำนี่ไปกินกัน
เนี่ยสัญลักษณ์ของเปิ้นนะลูก
อ
ใช่ปลาไหลทองไง
ืม
กินน้ำบ่อยา
ครับ
อย่าน้อง
น้ำบ่อยายเนาะ
เออ
มันเคยแห้งก็เปาะ
สัญลักษณ์ปลาไหลทอง
แห้ง
บ่เคยแห้งเลย
เงินนี่มันลื้อฟื้นใหม่อย่างไรหรอ
อ๋อ
แต่ก่อนมันลุ่มบ่
ลุ่มพุ่นนะ
เปิ้นถมอย่า
ครับ
มันตั้งนี้ไปของพูดนะ
ครับ
ก่อนไม่ต้องลุ่มวะตั้งที่ห้วยเลิกๆขนาด
ครับ อยู่ปุ้นเลยนะ
แล้วเปิ้นถม
อ๋อ
ทำไม
ครับ
ตังบนมีรูปปั้นเห็น
อันนี้คือเป็น น้ำบ่อยาเป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
แม่น
ซึ่งคนที่ส่วนมากที่เปิ้นมาตักไปดื่มนี่ เปิ้นก็ ที่สุขภาพที่บ่ค่อยจะดีเนาะปอเนาะ เปิ้นก็ดีขึ้นเนาะ
แม่นนะเพิ่นก็ถามว่ามันแก้มันอย่างป้อบ่รู้เรื่องเนอะเรื่องอันที่เป็นหยัง
เจ้า
แต่ตัวมันเนาะ
ครับ
อธิษฐานคนเดียว
อ๋อ
แม่นกันเนาะ
ครับ
ห้องใจหมอ
ครับ คืออธิษฐานไปเนาะ
ตัวตัวมัน
ครับ
แล้วก็ตักไปตรงนี้เนาะ
คนน่ะมาเอาดิปะโท เป็นลำรถลำรถ
โอ้โหกะ
อ้อมน้อยนะ
เอามาใส่กระปุกใหญ่เลยเนาะปอเนาะแต่หันนะ
อ๋อน่าขนาดนี่อย่างอันนี้พ่อปู่ฤาษี
แม่นนะ นี่ ลื้อฟื้นกันมาหรอ
อืม
ถัดจากน้ำบ่อยาก็จะเป็น
ก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษ
ทำพระฤาษีเนี่ย
ี
ไม่สร้างกัน
อันนี้แปลงใหม่เนาะปอเนาะ
ใหม่ นี่ก็ใหม่
อ๋อที่นี่จะเป็นพ่อปู่ฤาษีแม่นก็เจ้า
โอ้แปลงใหม่หมดเลย
แล้วพี่น้องอันนั้นเปิ้นนักอะเนาะเห็นพี่น้องนี่เปิ้นมาอัน เป็นมาสร้างนี่นะ
เจ้า
ถ้าวันที่13 เมษา
อ๋อ13 เมษา
ไปทำบุญเตื่อ
อ๋อทุก 13 เม
อ๋อตรงเนี้ยก็เจ้าป่อ
เนี่ย
ษา
จัดงานเตื่อ
เจ้า เพื่อที่จะมาสักการะปูจาเนาะปอเนาะ เป็นสิริมงคล
แม่นะ
เจ้า
โดยมากมันเป็น คนไทยใหญ่
อ๋อ
อ๋อเป็นพี่น้องไตใหญ่เนาะเจ้า
มาสร้างนะ
เจ้า
ครับ
พี่น้องไตใหญ่เปิ้นก็จะเชื่อเปิ้นก็จะนับถือ
เปิ้นว่าเปิ้น น้องนั่นนะมันมีงานทำ
เจ้า
เจ้า
คนนั้นนะ
เจ้าเจ้า
เจ้า
มาขอ
ขอให้มีงาน
ได้งานแต่ก็
อ๋อ
พอมา เนี่ยอย่างแล้วเนี่ย เปิ้นได้ทำงานแล้ว
อ๋อ
ในงาน แล้วก็มาสร้างอยู่เนี่ย
เจ้าเจ้า
แล้วก็มาอยู่อะ
เจ้า
ถ้าวันศีลก็มา
เป็นนับถือไปแล้วเนาะ
อื
ถ้าวันศีลก็มา
ม
อันนี้ก็เป็นของเปิ้นหมด <laughs> ที่แวดนี่นะ
ครับ
เจ้า
เปิ้นมาทำกะ
เปิดมาทำ
ทั้งหมดอ่ะ
เจ้า
พอแล้วทางในมันคืออย่าง
อันนั้นเป็น
อันนั้นเป็นศาลหยังปอ
ศาล
ค่ะ
เจ้าที่เปิ้นว่าเนาะ
อ๋อกะ
นะนั่นเป็นศาลเจ้าที่
เป็นศาลเจ้าตี่
ที่ปอนำเลย
เจ้าที่
ศาลเจ้าที่
เจ้าเปิ้น
อันนี้ก็อาสมพ่อฤาษีเหมือนกันสาธุ
ท่านี้มาเขาก็มาไหว้มาสากันเนี่ย
มีคนขึ้นดอยไปกับเจ้าเห็นมีตังขึ้นบันได
ก่อนได้กับเดียวได้แล้ว
เออ
เออบ่ได้แล้วนะป่ะตึกท่านนะ
คน ช่าง ไม่มาฮักถมเนี่ย
ไม่บะฮัก
ไม่อย่างมู้นะมัน ฮักถม
ครับ
อ๋อไม้มันหักถมเจ้า
มันล่มเออ มันล่ม
อันนี้ส่วนมากเปิ้นจะมาขอปอนเนาะ
นี่มาขอ
อธิษฐานขอปอนเสริมมงคล
นั่นนะ
มีโชคมีลาภเจ้าแม่ตะเคียนทองสองนาง เป็นได้ถึงต้นตะเคียนสองนางครับพ่อ
มันมีพูดนะสองต้นเพิ่งกะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
อันนี้มันใจ
มันมีแฝดสองต้น
นี่ไงมีแฟเจ้า
นะ
แฝดสองต้น
แม่นแม่น
อันนี้มันใจนะ
ครับ
เจ้านั่นไง
นี่กะ
อ๋อตีบนให้เนาะ
บน
บนนั่นน่ะสองต้นนี่ก่อ
แม่น
ตัวเนี่ยกะ
แล้วก็อันนี้
เนี่ยงอกออกไป
คนขึ้นมาได้เนาะ
ทำพูด
ครับ
เพิ่นได้อย่างมาเพิ่นก็ฝากไว้ ต้นไม้นะ
อ๋อเป็นมาฝากกับต้นไม้นี่นะที่จริงมันอยู่ต้นท่านนะพ่อเนาะ
อ๋อ
แม่นะ
ต้นตะเคียนสองนางนี่เนาะ
ขึ้นบนมานะ
มันมีสองต้นแยกออกไป อ๋อหันละหันละ ต้นตะเคียนสองนาง สูงขนาดนะพ่อเนาะ
โอ้สูงอ่ะ
สูงมาก
ปุ๊บโตนู่น
โอ้โหตะเคียนสองนาง
เนี่ยของดีออนใต้
อันนี้เปิ่นก็มาอธิษฐานนี่
ลูกไหนมา
<laughs> ลูกในเวียงมาครับสารปีครับ
ลูกไหนเวียง ชาลปี
อัน นี้เปิ้นไทยจะประสบผลสำเร็จอะไรอย่างละเนาะ
ก็หามา2 ติด
อืม
แล้วครับ
โอ้เปิ่นยังมาไก่เนาะ
ใครถ้ามันมีโควิดนะ
ครับ
คนนี่ทุกเรื่องนี่
เต็มเลย
สำนักกว่านี้นะพ่อเนาะ
โอ้โห
นักกว่านี้เลยเนาะปอเนาะ
ก่อนนี้นักขนาดอ่ะ
ครับ ไอ้
คนได้ก็กลัวโควิด
ครับ บ่ต้องกลัวนะพ่อเนาะ
ฮะ
มันเป็นโรคธรรมดา
มันก็ยังได้อ่ะ <laughs> มีอันอย่าง
<laughs> มีอันอย่าง
กลัวไว้ก่อนก็ดี
กลัวไว้ก่อนนั่นอ่ะ
หมดแล้วเนาะพ่อบริเวณนี้เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มีเตาเอี้ยอะไรมันก็ครับ
นี่อ่ะ
แต่ว่าวันนี้เปิดทุกวันเลยมันก็ครับพ่อ
ถึงวันอ่ะ
ถึงวันเลย
แต่ก่อนปิดเตือเนาะ
เข้าได้ตลอด
ปิดนอกว่านะ
ครับ
คนเดือด
อ๋อ
มาหารถมาทึกหัน
เจ้า
ปีกเขีย
อ๋อ
มาน้ำนะ
ครับ
เปิดเลย
เปิดให้เลยเนาะ
เปิดเลยโอ
<laughs>
อันนั้นเปิดทุกวันเนาะปอ
เพน
เปิดทุกวัน
เนาะตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงครับ
เอามันว่า5 โมง ตาก็ปิดกันเนอะ
ครับอ๋อ
เจ้ามาเจอ
ถ้ามาบัดเจอป้อก็เจอเอาคนเดียว
ก็ตามใจเอาคนเดียว
เอาคนเดียว
นี่นะเจ้าก็เป็นสถานที่สุดท้ายนะเจ้าที่พลอยกับแม่จะพาทุกคนได้มาแอวที่นี่นะเจ้าก็เป็นน้ำบ่อยาศักดิ์สิทธิ์ของออนใต้เฮานะเจ้าก็อยากฝากให้ทุกคนนะเจ้าที่ได้พอคลิปนี้แล้วก็มาแอวกันได้นะเจ้ามาดูน้ำบ่อยาศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดูสถานที่ที่งดงามของบ้านออนใต้เฮาเจ้า
วันนี้ผมต้องขอบคุณแม่กำนันกับน้องพลอยตัว
เจ้า
ลวดฝากขอบคุณถึงพ่อกำนันตัวนะครับ
เจ้า
เจ้า
วันนี้ที่ฮือแม่กำนันและน้องพลอยมาเป็นพิธีกรปลาเอี่ยวในตำบลออนไตเนาะ
ยินดีเจ้า เจ้า เจ้า
แต่ยังบ่าเต้าอี้นะ
เจ้า
เจ้า
ยังมีแหมหลายคลิปอยู่เนาะหลายทริปอยู่เนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้า
เพราะว่าตำบลออนไตมีแหล่งของดีนักอยู่
เยอะ เจ้าแม่
เจ้า
แม่นก็ครับ
ละเจ้า
แม่นเจ้า
แม่นเจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนต่อไป
เจ้า
วันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ